ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์บุญกวี วันนี้ก็ เป็นวันดีนะครับเลิกดี อยู่สถานีตำรวจนะครับเอา มารับ เจ้านำโชค ของเรา กลับไปอู นะครับ ไปอูนี่ก็ร่องรอยบาดแผลก็ เบื้องต้น เช็คแล้ว น้ำ น้ำหม้อน้ำน้ำมันเครื่อง ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ถ้าจะได้ทำก็น่าจะได้ดึง ชุดตัวนี้ชุด ข้างแก้มนะครับเพราะตรงนั้นมันยุบ นี่มันเข้านี่เต็มตีนเลยนี่โอ้ไม่รู้มองเห็นไหมกล้องโฟกัสหรือเปล่า นี่ครับ นี่มันเข้าจุดนี้ เข้าฝั่งนี้เต็มตีนเลย ก็เลยต้องยุบ มันเลยยุบเข้าไปนะครับ ล้อก็ ดูเหมือนลมจะซึมนะ เหมือนจะซึม ขอบไฟแตก หมุดหักไฟแตกหมุดหาย โอ้ ก็ สงสาร ฉันเหลือเกินก็ทำไงได้คดีเพิ่งมา ไก่เกียร์นี่นะครับ บานประตูพับ ก็รอดูรอชม หลังจากเข้าศูนย์มาว่าจะเอาไปแปลงโสม ไม่รู้ว่า จะ ในใจว่าจะ ลงล้อแล้วก็ รีแมป แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปสำนักไหนนะครับ นี่ก็ติดอุ่นเครื่องก่อน เอกสารเพิ่งได้ครบนะครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาให้เอารถออก ในวันนี้ หลังจาก นอนลงพัก มาหลายวัน ก็โชคยังดีที่รอบบ่ายมีล่ม ก็ตั้งแต่เอาเข้ามาก็ไม่เคยเข้ามาดูเลยนะครับ เข้ามาแต่เวลา เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเรียกนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาดูตัวเองก็ไม่มีรถมาด้วยแหละ ประเด็นนะ ก็ รอชมเจ้านำโชคใน โสมใหม่ไม่รู้ว่า อู่เขาจะทำให้เสร็จวันไหนนะครับ ก็ ในใจคิดไว้น่าจะ ราวๆสองเดือน ก็น่าจะประมาณกุมภานู่นแหละ ถึงจะเสร็จ สองเดือนนะ ธันวานี่ก็ธันวาแล้ว มกรา สองเดือนก็เดี๋ยวหยุดยาวปีใหม่อีก ผมกลัว น่าจะประมาณมีนานู่นแหละ ต้องทำใจรอเลย กว่าจะได้ใช้ กลับมาเหมือนเดิม อ่ะโอเค ไว้เจอกันตอนถึงอู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน